เค 이거 뭐예요?
บิบิมบับ
พีพิมบับ
บิบิมบับ
พาบิมบับ
พี่บิมบับ
นี่ 비빔밥이에요.
บิบิมบับ
네
비빔밥이에요. โอเค 비빔밥 ปับแปลว่าอะไรคะ ผับอะผับ
ข้าว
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 비빔แปลว่า
พิม
ยำ
คลุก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 อย่างเงี้ยค่ะ 비빔 비빔ก็คือข้าว คือคำว่าพีพีบีพีบีเอลพีบีดะเห็นไหมมาจากคำว่าคลุกอะค่ะจุดๆๆอย่างเงี้ยท่าทางเงี้ยค่ะ พี บี เอล โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นพีบิมปับก็คือข้าวคลุก พูดถึงว่าอันเนี้ยพีบิมปับอะเป็น เริ่มเห็นที่บอกว่าเขาเริ่มมาจากไหนพีบิมปับเริ่มมาจากไหน จริงๆเริ่มมาจากเด็กนักเรียน มีเรื่องเล่าของเด็กนักเรียนว่าเขาเริ่ม เพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าพีบิมปับเนี่ย คือสมัยก่อน เวลาไปโรงเรียน เวลาเอาโทชิรัก โทชิรักก็คือปิ่นโต โทชิรักไปโรงเรียนก็จะแบบก็จะมีเพื่อนแบบไม่มีไม่มีปิ่นโต สมัยก่อนแบบถ้าเกิดใครที่จนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผู้ชายเนี่ย เด็กผู้ชายถึงแม้ว่าเขาจนเขาก็จะมีศักดิ์ศรีก็ทำเป็นแบบไม่หิวว่าไม่หิวเออเวลาถึงเวลากินก็ไม่หิวไม่หิวใช่ไหมคะแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นหัวหน้าห้อง เขาก็เลยคิดหาวิธีในการที่จะให้เพื่อนคนนี้กินโดยที่ไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี เพราะถ้าเกิดแบ่งให้กินเขาก็รู้สึกว่ารบกวนเพื่อนเสียศักดิ์ศรีแม่ว่าไม่เป็นไรไม่กินมาแล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยใช้วิธีว่า เอากระมังใหญ่ๆมาแล้วก็โอเคทุกคนเอาเอาอาหารมารวมกันใส่เข้าไปเท เทแล้วก็ยำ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 ให้หมดใช่ไหมคะแล้วก็คือมีคนคนก็เอาช้อนตักกินตักกินด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนคนที่ไม่มีอาหารก็กินได้โดยที่ไม่เสียศักดิ์ศรี จำนวนมันจะเยอะขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้สึกเราสามารถที่จะแบ่ง ถ้าเกิดคนสิบคน เสียสละคนละช้อนอีกคนนึงก็กินได้ทำนองเนี้ยกลายเป็นอาหารที่มีความหมายแบบนั้น โอเคไหมคะพีบิมปับ
ค่ะ
นี่